ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Hilander นะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Hilander นะ เอฟ ซี นะ ตัวนี้บอกเลยอ่าตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า ตัว Z
ครับผม
รถปี หกห้า
อ่า
เลขไมล์ไม่ต้องพูดพูดถึง สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง
ถูกต้องครับ
รถเข้าศูนย์เรียบร้อยเลยนะ เลขไมล์สองหมื่นโลนะคะคันนี้นะ
ใช่แล้ว ถูกต้องครับพี่
อ่าแล้วก็เป็นสีเทาแลมโบนะ นี่เป็นเบาะหนังสวยงามมากเลยนะ
อ๋
บอกเลย
อ
สีก็เป็นสีพิเศษ สีเป็นแบบคนนิยมเลย แล้วก็ได้เกียร์ออโต้นะ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี แล้วเป็นเทาแลมโบ เอฟ ซี จ๋าเป็นสีสูตัวสูง แล้วก็เป็นเทาแลมโบ ฟังก์ชันพวงมาลัยมีสองฝั่งเลยนะ นี่ไง เอฟ ซี เห็นแล้วบอกแล้วว่าเห็นแล้วแบบว่าตัวท็อป
อ่า ใช่ครับผม
มากเลย
ท็อปสุดเลย
ท็อปสุดๆ
อ่า
ที่สำคัญคือเบาะหนังรอบคันบอกเลย
ถูกต้องแล้ว
เบาะมาจากศูนย์แล้วแถมนิ่มมากเลยค่ะ นั่งสบายเลยนะบอกเลย ฟังก์ชันไม่ต้องพูดถึงมาเต็มมีทั้งซ้ายทั้งขวามาเต็ม แล้วก็มีจอมาให้เรียบร้อยละ เอฟ ซี ไม่ต้องทำอะไรละกล้องหลังคันนี้มีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ามาเป็นตัวนี้เลย
ถูกต้องครับผมอ่า